อ่าสวัสดีครับผมช่อง มิสเตอร์ โอ๊ต TV นะครับผม อ่าใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับผมใครไม่กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม อ่าคลิปนี้ผมก็จะมารีวิว รถพี่ๆมิดไนท์นะครับผม อ่าที่เขาวิ่งลงสิบหกกันเนาะ อ่ามารีวิวรถรีวิวเครื่องนะครับผม อ่าว่าล้อ โช้คอะไรประมาณนี้นะผมปรับล้อยังไงปรับโช้คยังไงนะครับผมที่วิ่งลงสิบหกได้นะครับผม อ่าถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ อ่ามาดูเครื่องเต้าหู้คันนี้กันมั่งนะครับผม กำลังแรงเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ สามชิ้นนะครับผม อ่าอัตราเร่งบวกห้าสิบ สองชิ้นนะครับผม แล้วก็เขียวขนนกสี่ชิ้นนะครับผมอ่าก็เครื่องก็จะไม่ต่างจากคันอื่นเท่าไหร่นะครับ อ่าเครื่องก็จะสเปคแบบคล้ายๆกันเลยนะครับผม นะที่เขาวิ่งลงสิบหกกันนะครับผม อ่าอัตราเร่งอยู่สี่ร้อยห้าสิบนะครับผม พัดลมมีหนึ่งร้อยสามนะครับผม ในตัดมีอยู่สองร้อยสี่นะครับผม อ่าแล้วก็พวงมาลัยมีสี่ร้อยห้าสิบนะครับผม สำหรับเต้าหู้คันนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูทางด้านโช้คกันมั่งนะครับผม อ่าโช้คหน้าห้านะครับผม โช้คหลังสี่นะครับผม รถคันนี้นะครับผม วิ่งแบบชิวๆเลยนะครับผมไม่โดดนะครับผม ใครขับเต้าหู้อยู่ปรับตามได้นะครับผม อ่านี่นะครับผมล้อนะครับผมทั้งหมดนะครับผม ทั้งหน้าทั้งหลังเขาเท่ากันนะครับผมอ่า ไม่มีอะไรมากมายนะครับรถคันนี้นะครับผม อ่านี่นะครับผมเวลานะครับผม สิบหกแปดสี่นะครับผมอ่า สำหรับเต้าหู้แดงคันนี้นะครับผม ถือว่าสุดยอดเลยทีเดียวนะครับ อ่ามาดูเครื่องของ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น คันนี้กันมั่งนะครับผม อ่านี่นะครับผม ก็จะประมาณนี้เนาะ อ่า อัตราเร่งอยู่ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับผม พัดลมมี แปดสิบเจ็ด นะครับผม ในตัดมี สองร้อยยี่สิบห้า นะครับผม อ่า พวงมาลัยมีสอง มี สี่ร้อยห้าสิบ นะครับผม อ่า นี่นะครับผม อ่า เขียวขนนก สี่ ชิ้นเหมือนเดิมนะครับผม อ่า กำลังแรงเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ สาม ชิ้นนะครับผม อ่า อ่า นี่นะครับผม โชคหน้านะครับผมยกสุดนะครับผม โชคหลัง สาม นะครับผม อ่า มาดูทางด้านล้อกันบ้างนะครับผม อ่า ล้อทั้งหน้าทั้งหลังนะครับผม ปรับเท่ากันนะครับผม อ่า จะประมาณนี้นะครับผม อ่า นี่นะครับผม เวลาที่ดีที่สุดของรถคันนี้เนาะ อ่า สิบหกจุดเจ็ดเก้า นะครับผม อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น คันนี้นะครับผม ถือว่าแรงเลยทีเดียวนะครับ
Forget me. I can keep singing all my songs for ya. You keep boring and it goes on and on. Can't seem to forget what's wrong with ya. Checking your temperature thermometer. Seems like lately you're cold, go crazy. Why you always in a mood? Fucking around out the brain, no. I ain't tryna tell you what to do, but tryna play
มาดูเครื่อง Porsche คันนี้กันบ้างนะครับผม อ่ะ นี่นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะผม อัตราเร่งนะครับผมอยู่ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับผม พัดลมมีอยู่ สี่สิบเจ็ด นะครับผม ในตัดมีอยู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ นะครับผม อ่ะ พวงมาลัยมีอยู่ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับผม อ่า สำหรับรถคันนี้นะผม อ่า เขียวขนนก สี่ ชิ้นนะครับผม เนาะ ก็สเปค สเปคคล้ายๆกันนะครับผม รถแต่ละคันเนาะ อ่า นี่นะผม โชคหน้าพี่เขายกสุดนะผม โชคหลังสี่นะครับผม อ่า มาดูทางด้านล้อกันบ้างนะครับผม ล้อด้านหน้าเนาะ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับผม ล้อด้านหน้านะครับผม อ่า อันนี้ล้อด้านหลังนะครับผม อ่า มาดูรถพี่เขากันนะครับผมว่ารถพี่เขาวิ่งเท่าไหร่เนาะ อ่า นี่นะผม ทางสั้นพี่วิ่งอยู่ สิบจุดแปดหก นะครับผม อ่า ทางยาววิ่งอยู่ สิบหกจุดหกเก้า นะครับผม สำหรับ Porsche คันนี้นะครับผม อ่ะ มาดูเครื่องคันนี้กันบ้างนะผม เครื่องก็ไม่ต่างจากคันอื่นเท่าไหร่นะครับผม สเปคคล้ายๆกันนะผม อ่า อัตราเร่งนะผมอยู่ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับผม พัดลมมี แปดสิบเก้า นะครับผม ในตัดมี หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับผม แล้วก็พวงมาลัยมีอยู่ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับผม อ่า มาดูทางด้านโช้คกันบ้างนะครับผม โช้คหน้านะครับผม สิบ นะครับผม โช้คหลัง ห้า นะครับผม อ่า สำหรับรถคันนี้เนาะ อ่า นี่ครับผมล้อด้านหน้าเนาะ ประมาณนี้เลยนะครับผม อ่า อันนี้ล้อด้านหลังนะครับผม โอเคนะครับ อ่า มาดูเวลากันนะผมว่ารถคันนี้เขาทำเวลาได้เท่าไหร่นะครับผม รถคันนี้นะครับผม สิบหกจุดหกสี่ นะครับผม อ่า เวลารถคันนี้เนาะ ถือว่าโหดเลยทีเดียวนะครับผม
Make it feel like I'm from heaven, but I still put up through hell. Wasn't bad, when I was bad, I'm always a rock, the way that I rock. Real didn't mean me well. Told her to call my phone with all that nice shit. Double C's on the back of the ice hit. Getting to me right now is highly likely, 'cause I still remember the days when people like you don't like me. Seems like
อ่า มาดูเครื่องคันนี้กันมั่งนะครับผม เครื่องเต้าหู้คันนี้เนาะ อ่า นี่นะครับผม เครื่องก็จะประมาณนี้นะผม ก็จะไม่ต่างจากคันอื่นเท่าไหร่นะครับ เครื่องนะครับผม อืม อ่า อัตราเร่งอยู่ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับผม พัดลมมีอยู่ หกสิบแปด นะครับผม ในตัดมีอยู่ สองร้อยห้า นะครับผม พวงมาลัยมีอยู่ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับผม อ่า สำหรับเต้าหู้คันนี้นะครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาดูทางด้านโช้คกันบ้างนะครับผม อ่า นี่นะครับโช้คนะครับผม โช้คหน้ายกสุดนะครับผม อ่า โช้คหลังสองนะครับ อ่า มาดูทางด้านล้อกันบ้างนะครับผม อ่า นี่นะผม ล้อด้านหน้านะครับ อ่า ล้อด้านหน้าใหญ่เลยนะครับผม
Why you always in a mood? Fucking around, not your brain, no. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play cool. Baby, I ain't playing
อ่า อันนี้ล้อด้านหลังนะครับผม
with the view. Oh my
ก็จะไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ
Me to turn up in the back of the jet stream. Can be cut, but you're trying to arrest me.
โหดมากนะผมเต้าหู้คันนี้นะครับผม อ่า มาดูเวลากันนะครับผม นี่นะครับผม สิบหกจุดหกหนึ่ง นะครับผม อ่า เวลาที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับผม ของเต้าหู้คันนี้นะครับผม ผมไม่รู้ว่าติดบอร์ดหรือเปล่านะครับผม เวลาเท่านี้นะ อ่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะผม อ่า ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ นะครับผม ใครไม่กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม อ่า คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ